มานี่กันนักกันหลายมีแถวครอบครัวหอครัวเงินมีหม้อนึ่งไหเข้ามีแถวไหเงินไหคำกันนี่ ลูกที่ไหนมา
ครับวันนี้ก็ มีครอบครัวคนเรื่องของอามีเรื่องวาสนาน้องทัพพลพันธ์รวมจิตนะครับก็ได้เดินทางมาจากดอยเงินดอยคำละมาไกลก่อน ก็มาเพิ่งอกเพิ่งใจแค่หน้าสถานมาหลังนี้นะครับ มีที่กินมีที่อยู่เพื่อว่าอยากมาอยู่อาศัยมาค้ามาขายที่เคหสถานหลังนี้ ผมว่าทาง เจ้าบ้านเจ้าเมืองประเทศอนุญาตวางไว้ก็
เออกันว่า ลูกจากดอยเงินดอยคำมากันนอก ก็มาไก่อะไรนี่นอกเดี๋ยวก็นั่นก็ลองไปปรึกษาคนเฒ่าคนแก่ทางไหนพอกันนอกก็จะให้อยู่ให้กินต่ออยู่ที่คนเฒ่าคนแก่ทางไหนคนน่ะนอก
เดี๋ยวจะไปปรึกษาพอกัน
ครับนี่พิธีการขึ้นบ้านใหม่นะครับว่าเฮดฮอยของทางเหนือเขาจะเป็นยังไงนะครับ
กราบนมัสการ
เอ๊ะดังแล้วดังดังแล้วดังดังดังได้ละ
กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวนี้มี หัวเล่งของอาจเป็นเก้าพร้อมกับโดยภริยาลูกเต้าผู้ผู้ผู้คน เปิ้นก็ลูกจากดอยเงินดอยคำมา เพราะที่กินนี้มีหาที่อยู่บ่ได้เปิ้นก็มาเลี้ยงหันเคหะบ้านเรือนหลังนี้ อันเป็นอันดีอันงามเปิ้นก็อยากไขมา ขออยู่ขอกินกับพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาเปิ้นจะว่าจะได้เหรอ
ปานีประสิทธิ์มาแล้ว
ฮะ
เปิ่นปานีประสิทธิ์มาด้วยก่อน เปิ่นปานีประสิทธิ์มาด้วยก่อนนี่
บ่มีก้าเนาะนี่นี่นี่นะเพิ่นเอาของดีๆมาทั้งนั้น
คนมดใส่ไว้ยะเนาะ
ครับบอกเอาลูกพยาธิอาพาธอย่างมาสักอย่าง
ยะนะปาดอย่างมาเนาะ
เอ่อเอาสิ่งที่ดีมาแก้วแหวนเงินคำมาทั้งนั้นน่ะเพิ่นว่าอีนะ
ลูกได้เงินได้คำมาเนาะ
ครับผม
บ่มีหนี้มีสินเนาะ
ครับบ่มี
อันก่อนเพิ่นไปถามหมอว่าเพิ่นเป็นพยาธิอาพาธหยังก็มีหนี้มีสินก็ เขาก็อาจจะถ้าเป็นหนี้เป็นสินเนาะเป็นพยาธิอาพาธก็จำภาพบ่ได้เพราะนั่นลองไปถามเพิ่นบ่รอ เพิ่นจะว่าจะได้
ครับเดี๋ยวจะไปถามก่อนเนาะครับ
มีหนี้มีสินก็บ่ครับ
เออ คนเฒ่าคนแก่ทางในเพิ่นว่า บ่มีหนี้มีสินบ่มีพยาธิอาพาธอย่างมาด้วยก้า เพิ่นก็ลูกจากดอยเงินดอยคำมานี่ท่านตัวเป็นหนี้เป็นสินเป็นพยาธิอาพาธมาด้วยโอ้ ถ้าว่ามีหนี้มีสินมีพยาธิอาพาธเพิ่นก็จะคือไปอยู่อย่างหัว
โอ้ ขอขอเรื่องงานในวาสนากับน้องพัฒนาเนี่ยลูกน้อยน้อยคำหอบเงินหอบทองมาหลายร้อยล้านมีพยาอาพาธสักอย่างหมดใสเลยนะครับก็จะได้ก็ขอ มาอยู่อาศัยที่สถานหลังนี้ นะครับ ก็ถ้าผู้รักผู้ใหญ่เจ้าบ้านเจ้าเมืองอนุญาตก็วางก็จะเอาเงินของคำเข้าบ้านละ
เออท่านก็เดี๋ยวจะไปถามก่อนกลับมาเนาะเขามีหนี้มีสินมีพยาธิอาพาธก็ถือคนถือศีลห้าศีลแปดเนาะ
ไปกี่รอบแล้วต้องขอรับอยู่ในห่มน้อยก็ได้อยู่ในห่ม ครับต้องถามอีกรอบนะฮะต้องถามแหมนอบเนาะ ว่าจะเอาเนี่ยรุ่นเนาะไปจะให้เข้าบ้านก่อนเนาะ อืม
เออเพิ่นว่านี่ บ่ได้ปานีปาสินบ่ได้ปาพญาติอาพาธอย่างมาสักอย่าง เพิ่นว่าเพิ่นก็หอบเงินหอบคำมาเหมือนกันนะเพิ่นอยู่ ดอยเงินดอยคำมื้อน่ะเพิ่นก็มีอยู่ พ่อเพิ่นมาอาศัยว่าอยู่พุ่นนี่มัน บ่ปลอดภัยอิ่มได้ เพิ่นไขมาอยู่ที่
ลมเย็น
เออ
เออถามเราแก่เขา
เออดังดังแล้วละปอดัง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 ละดัง
ถามว่าเราแก่เขาก็ ในเมื่อเปิดมา ที่กินนี่มีหาที่อยู่บ่ได้แต่แค่ห้างหลังนี้ก็ยังมีเจ้าของเตี้ยเนาะ เพราะนั่นเขาก็ ถ้าเปิดอยากจะอยู่แต่นั่นแต่เปิดบ่มีอย่างสักอย่างเนาะ ว่าหมดใสทุกสิ่งทุกอย่างก็อนุญาตให้เปิดได้ละก้าเนาะ
อืม
เออ อนุญาตวันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ วันนี้ วันดีก็คือเปิด ขึ้นมาทำแบบการถูกต้องถูกอย่างเนี้ยเนาะ
อนุญาตเนาะ
อนุญาตเนาะ
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดด้วยนะ
<laughs> อนุญาตแล้วเนาะ อ่า
ห้ามเราก็ห้ามกินนะ
เอาอนุญาตละอนุญาตละอนุญาตละ
รอเอาตัวเจ้ามาก่อนเอาตัวเจ้ามาชยันตัว
เออเปิดเนี้ยตรงนั้นเลยชยันโต
เอานี่ก็เอาบาตรน้ำมนต์มาพระทุเรศ
อ๋อ ครับเออเอาบาตรน้ำมนต์มาพี่ครับเออ ครับเออ เออเออมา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 นี่นะครับมามาพี่ครับนิมนต์ เอาละดาบชยันโจอีกตัวละเราจะเปลี่ยนมาละ
คนเฒ่าคนแก่ข้างในเป็นว่า
เคาะเหรอเคาะเคาะ ทดสอบ ทดสอบ ไหมทานมดเฮกา ทดสอบอันนี้ไหมมด
เออคนเฒ่าคนแก่ข้างในเป็นว่า ถ้าบ่มีหนี้บ่มีสินบ่มีพยาธิอาพาธ
ทดสอบ ทดสอบ
ก็เปิ้น
ไหมมด
อนุญาตผมวางไปขึ้นไปอยู่ไปกินอยู่นะ พอดีวันนี้วันนี้ก็หมดใสวันไตก็หมดปอดเป็นยอดพญาวันแล้วก็ขอเรียนเชิญขึ้นไปอยู่ไปกินกันกูคู่กูคนเออ
ยาโมเลสกายานังนันติวัตะเอวังตวังเวชโยโหหิชยาสุขยามัง อาภาลาจิตาปันนังเขสีเสภตาวิโภคาเลอภิเสเกสัพพะ อาคาปะโตปะโมตาเตสุนาคตังสุมังคลังสุปะปะตังสุหติตังสุขโนโสโมโหโตจัสโส ปมาจาริโสปะทะกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะกีนังปะทะกีนังมโน ปะเนติเตปะทะกี
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ปะทะกีนานิกตวนาลาพันตเตปะทะกีเล